โอเค ขอถ่ายใหม่นะครับ เมื่อกี้มีคนเดินมาก็เลยต้อง stop คลิป เอ้ย ก็เลยต้องหยุดคลิปและลบถ่ายใหม่นะครับ ก็สวัสดีรายการฮาร์ทบีทตีแผ่นะครับซีซั่น3ก็อย่างที่เราพูดไปแล้วว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายจริงๆนะครับ ซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฮาร์ทบีทตีแผ่นะครับซีซั่น3 EP สุดท้ายนะครับ จะสิ้นสุดลง ประกาศวันเลยนะ จะสิ้นสุดลงในวันที่ 25 นะครับ พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือเสาร์หน้านี่แหละนะครับ ซึ่งจะเป็นการถ่ายครั้งสุดท้ายนะครับนะ และเป็น EP สุดท้าย ปิดท้ายฮาร์ทบีทตีแผ่ซีซั่น3จริงๆนะครับ ก็เราได้วันเดินทางแล้ว แต่ยังไม่ชัวร์นะครับนะ เราได้วันเดินทางได้แต่เรายังไม่ชัวร์นะครับ 50-50 เราจะเดินทางในวันที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์หน้าเหมือนกันนะครับนะ ก็คือพอวันที่ 25 ปั๊บก็วันที่ 26 เลยนะครับ ซึ่งเราจะนั่งตอนนี้ได้รถไฟขบวนที่นั่งแล้วนะฮะ เราจะนั่ง 112 นะครับ จากชุมแสงไปลงรังสิตเช่นเคยนะครับ แต่การเดินทางครั้งนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เราจะไม่ถ่ายแบบว่าวิแบบชุมแสงไปถึงรังสิตที่เราเคยถ่ายไปช่วงๆ เราจะไม่ได้ถ่ายแบบนั้น เพราะผมรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมมันกินแบตนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามให้แบตมันเหลือเยอะมากที่สุดนะครับ ตอนไปถึงรังสิตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญ เราจะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญนะครับ อย่างเช่น ตอนรถเข้าจอดชุมแสง หรือว่าสมมุติในตอนนั้น 112 เข้าราง2นะครับ อาจจะรอรีกับขบวน 111 นะครับ หรือว่าบังเอิญเข้าราง3รีก2ขบวนเลย 111 กับ 7 นะครับนะ แต่มันก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะเราก็ไม่มั่นใจนะครับนะ หรือถ้าวันนั้น 112 เข้าราง1ปกตินะครับ ก็โอเคนะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะนั่งฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับ ถ้านั่งฝั่งขวาเนี่ย พอถึงลพบุรีใช่ไหมออกไปเนี่ย เราเห็นวิวเป็นรางคู่นะครับ ถูกไหมแล้วก็พอออกจากชุมทางบ้านภาชีไปก็เป็นราง3นะครับ เพราะฉะนั้นผมประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่า เราจะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญอย่างเช่น รถจอดรอหลีก111 7อะไรก็ว่าไปเป็นต้นนะครับนะจอดนครสวรรค์บ้านตาคีลพบุรี ชุมทางบ้านภาชี อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เราจะถ่ายเฉพาะช็อตที่มันสำคัญแล้วก็ตอนที่รถสวนกันนะครับ อย่าง 112 เนี่ยไปสวน 3 ขบวนนะครับ ไปสวนกับ 211 นะครับ ไม่นับ201นะฮะ พอออกจากลพบุรีไปเนี่ยรถจะไปสวนกับขบวน211ก่อนและ109แล้วก็รถธรรมดา207กรุงเทพนครสวรรค์นะครับ ซึ่ง3ขบวนเนี้ยเราจะถ่ายในวันนั้นทีเดียวเลยนะครับมันจะสวนกันนะครับไม่ได้ล้อหลีกนะจะสวนกันนะครับนะถ้านั่งฝั่งขวาเนี่ยพอเราชะโงกหน้าไปเนี่ยเราพอรู้ว่าโอเครถมันใกล้มาแล้ว เราก็จะถ่ายฟึบแล้วเราก็หยุดคลิปแค่นั้นนะครับพอ เราจะบอกว่า112สวนกับ211แถวหนองโดนบ้านหมออะไรก็ว่าไปนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับนะ ถ้าผมมีโทรศัพท์ที่มันกินแบบผมถ่ายยาวได้เลยนะชุมแสงรังสิตอะ แต่โทรศัพท์ผมมันไม่ใช่แบบนั้นนะสินะครับนะโอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสิงโตโดดแท่นนะครับ ซึ่งผมรู้ข่าวเนี่ยมันมีงานงานหนึ่งใน จังหวัดสมุทรปราการเขาจัดงานแบบว่าแข่งขันสิงโตโดดแท่นนะครับ มีอยู่สิงโตคณะหนึ่งเนี่ยนะครับนะเขาเนี่ยโดดแท่นนะครับและเขาพลาดท่าบาดเจ็บนะครับดีนะแค่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ การที่คนแสดงเนี่ยจะโดดแท่นได้นะครับนะสิงโตโดดแท่นที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับ ต้องมีความชำนาญนะก่อนที่จะมาแข่งเนี่ยเขาต้องมีการฝึกฝนก่อนนะครับนะเหมือนกันนะครับสมมุติว่างานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเนี่ยนะครับ ก่อนงานประมาณ1เดือนนะครับสิงโตเนี่ยจะซ้อมโดดแท่นนะครับซ้อมต่อตัวนะครับซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับสิงโตโดดเสากินดอกเหมยปีนเสานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับกินนกกินกบกินอะไรก็ว่าไปกินนกคือไม่ใช่นกจริงนะเป็นนกของปลอมของเล่นของปลอมนะครับอย่างปลาก็ของปลอมนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นสิงโตไปตามลำธารไปหาลูก เจอแปะยิ้มไปยิ้มก็เล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรานึกถึงสิงโตเนี่ยจะมีแปะยิ้มอยู่เสมอนะครับ แปะยิ้มก็ชอบเล่นกับสิงโตนะครับ และเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งว่า คือเป็นการคือเวลาเราเห็นสิงโตใช่ไหมแปะยิ้มอ่ะจะยิ้มตลอดเวลาเพราะเป็นการเหมือนกับว่าทำให้คนที่เขามาดูเนี่ยมีความสุขความเจริญมั่นคงยั่งยืนนะครับนะ เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะมังกรนะครับนะ มังกรก็เป็นสัตว์ในจินตนาการของชาวจีนมาตั้งแต่โบราณนะครับเหาะเหิน ลงดินลงน้ำได้นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ มังกรนะครับยังเป็นสัตว์รับใช้ขององค์เจ้าแม่กวนอิมอีกด้วยนะครับโดยที่เราเรียกกันว่าพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม นะครับนะซึ่งเวลาที่ท่านจะไปไหนเนี่ยสมมุติว่าท่านจะไปที่ ลำน้ำนะครับ ท่านก็จะเรียกมังกรนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ อาจจะผิดพลาดขออภัย ท่านก็จะเรียกมังกร ให้มังกรเนี่ยมารับไปส่งที่นั่น หรือว่าบางทีนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมก็ไปเองได้นะครับ โดยที่ระหว่างที่ท่านยืนเนี่ย ตรงที่ท่านยืนเนี่ยจะมีคล้ายๆดอกบัวรอบนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเหาะเหินได้เหมือนกัน ท่านก็สามารถที่จะเหาะเหินไปไหนได้เหมือนกันนะครับ แล้วมังกรมันมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งตรงที่ว่า มังกรเนี่ย คาบลูกแก้วไว้นะครับ แต่ว่า อยู่มาวันหนึ่งนะครับนะ อันนี้ตามประวัติที่เขาเล่ากันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีคนเล่าอยู่นะครับ มังกรคาบลูกแก้วไว้ เพื่อให้ชีวิตเป็นอมตะก็คือไม่ตายอ่ะท่านผู้ชมก็คือแบบอยู่ยืนคงกระพัน อยู่ยืนคงกระพันนะครับ แต่บังเอิญนะครับ บังเอิญลูกแก้วเนี่ยดันหลุดออกจากป่ามังกรนะครับ มังกรก็เลยเกิดความพิโรธก็คือเกิดความโกรธนะครับนะ ก็เลยไล่ตามลูก ไล่ตามไล่ล่าลูกแก้วนะครับ ไม่ว่าลูกแก้วจะไปบนฟ้านะครับ ไปดินไปน้ำมังกรตามหมด แต่มังกรไม่รู้ว่า ลูกแก้วนั้นน่ะ เป็นลูกแก้วขององค์เจ้าแม่กวนอิมที่ดลบันดาลมานะครับนะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับนะ ถามว่าทำไมผมถึงเอามาเล่าในการฮาร์ทบีทตีแผ่ เพราะผมรู้สึกว่ามังกรสิงโตเนี่ย คือคนไทยเนี่ย จะนับถือมากนะครับนะ มังกรเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าได้ผ่านบ้านใคร หรือว่าเข้าไปในบ้านใคร จะทำให้บ้านหลังนั้น มีแต่ความสุขความเจริญมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน นะครับนะ มังกรเนี่ยผมพูดให้ฟังเลย มังกรเนี่ย มีอยู่3ตระกูลหลักใหญ่ๆนะครับ หลงจี้เฉียวนะครับ ถ้าผิดขออภัยนะครับ หลงจี้เฉียวนะครับ ถ้าทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนจีนจะพูดถึงมังกรเนี่ยนะครับ เขาจะนึกถึงแต่หลงเท่านั้น อีกชื่อหนึ่งก็คือเล้ง นะครับนะ เพราะว่าคนจีนหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่จะนึกถึงมังกรที่เป็นหลงหรือว่าเล้งนะครับ เพราะว่าหลงเนี่ยมีอำนาจมากที่สุดก็คือสามารถเหาะเหินไปบนฟ้าลงน้ำอะไรได้หมดนะครับ จี้เฉียวเนี่ยคนจะไม่ค่อยพูดถึง แต่คนจะพูดถึงหลงมากกว่า นะครับนะ และมังกรว่าจะเป็นในต่างประเทศประเทศจีนหรือว่าประเทศไทยเนี่ยแต่ละที่ก็เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันออกไป ชุมแสงก็อีกแบบบางมูน่าก็อีกแบบ นะครับ และปีนี้ 2567 นะครับ เป็นปีมังกรทองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยมังกรเนี่ยจะเป็นสีทองสีนู่นนี่นั่นมั่งนะครับ แล้วแต่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องมารอดูว่ามังกรทองชุมแสงปีนี้จะเป็นตัวสีอะไร นะครับ จะเป็นตัวสีทองเหลืองไหม เพราะว่าเมื่อตอนงานตรุษจีนปากน้ำโพนครสวรรค์ที่ผมไปเนี่ย ผมไม่ได้ไปดูเขาแบบแห่นะ ไปดูแบบลงไม่ได้ไปดูลงเล่นน้ำนะ ผมไปผ่านตรงก่อนถึงสี่แยกวีสแควร์หรือว่าสี่แยกสะพานเดชาติวงศ์นะครับ เพราะว่า ตรงสี่แยกอ่ะมันจะเป็นวีสแควร์ก็เป็นห้างนะครับ มีหลากหลายอย่างรวมกันนะครับนะ ก็ ปีนี้เนี่ยตรุษจีนนครสวรรค์ก็ถือว่าจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ และปีนี้มังกรทองของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ หลายคนยังไม่ทราบนะฮะว่ามังกรคณะแรกคือคณะอะไร และอยู่จังหวัดอะไรนะครับ อันนี้ผมให้ความรู้ให้ความเข้าใจเลยนะครับ มังกรทองคณะแรกของประเทศไทยนะครับ คือมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นคณะแรกในประเทศไทยนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี 2506 ถึง 2507 นะครับนะ ก็ปีนี้เนี่ย 67 นะครับ 2567 ก็ครบรอบมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพ ครบรอบ 60 ปีนะครับ และปีนี้ จะแตกต่างจากทุกปีตรงที่ว่าเขาทำมังกรตัวใหม่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ 60 ปีมังกรทองนะครับนะ ผมบอกเลยว่าปีนี้มังกรทองนครสวรรค์สวยมากนะครับ หลายคน ทุกคนเลยในประเทศไทย ทำไมนะครับนะ มีคำถามหนึ่ง ทำไมเวลานึกถึงงานตรุษจีนเนี่ย หลายคนคนไทยส่วนใหญ่จะนึกถึงนครสวรรค์เป็นที่แรก เพราะนครสวรรค์มีครบ สิงโตห้าเชื้อชาติ มังกรเองกอล่อโกเด็กดำถ้วยอะไรต่างๆนานา หมามาเล่นนะฮะ ก็สิงโตในนครสวรรค์เนี่ยมีอยู่5คณะ นะครับ มีอยู่5คณะก็คือ สิงโตทองฮักกา สิงโตกวางสิว หรือว่ากวางตุ้งที่เขาเรียกกันนะครับ ซึ่งสิงโตประเภทนี้เป็นสิงโตที่นิยมได้มากที่สุดทั่วโลกนะครับ นิยมเล่นกันทั่วโลก สิงโตฮกเกี้ยน สิงโตปักกิ่งจะออกแนวพ่อแม่ลูกนะครับ และเสือไหหนำนะครับนะ เสือไหหนำนะครับ ซึ่งเสือไหหนำเนี่ยชาวจีนเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความแบบว่าเป็นสัตว์ที่สิริมงคลนะครับนะ ก็คือสิงโต4 1เสือนะครับมังกรทอง1เองกอ1นะครับล่อโก1เด็กลำถ้วยและที่ขาดไม่ได้เลยในงานตรุษจีนทุกๆปีของนครสวรรค์คือ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมได้เป็นองค์สมมุตินะฮะ ต้องผ่านพิธีเสี่ยงทายอันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความคิดก็แล้วแต่ดุลยพินิจของพวกคุณนะครับเพราะผมไม่สามารถที่จะบังคับให้ทุกคนมาเชื่อได้นอกจากเขาจะเห็นกับตาตัวเอง นะครับนะ ผมพูดถูกไหมท่านผู้ชม โหรถดังมากผมพูดถูกไหมคนเรามันมีความเชื่อไม่ต่างกันอย่างเมื่อตอน เมื่อตอนตรุษจีนปากน้ำโพเนี่ยในแห่กลางวันเนี่ยหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมมังกรทองต้องลงไปเล่นน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่างที่ผมพูดไปจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่พวกคุณนะครับสาเหตุที่มังกรทองเวลาแห่เจ้าเสร็จในตอนกลางวันนะครับที่มังกรทองต้องลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เพราะว่าเป็นการนำสิ่งดีๆไปกับสายน้ำ นะครับก็คือ ความดีความสิริมงคลมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยไหลไปกับสายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงมันจะติดกับภาษานะครับแต่ว่า เวลาที่เขาลงไปเนี่ยสมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นทรายนะครับถ้าใครไปปีนี้นะ ตรงเนี้ยจะเป็นพื้นทรายตรงเนี้ยเป็นน้ำสมมุตินะตรงเนี้ยเป็นน้ำนะครับผมสมมุติให้เลยมังกรทองก็จะลงประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยประมาณราวตรงเนี้ยสมมุติว่าเป็นน้ำก็คืออยู่ประมาณเหมือนชายหาดนะครับ ไม่ลงไปลึกอย่างตรงนั้น นะครับไม่ลงลึกไปอะไรแบบนั้นนะครับ นี่แหละที่มาของคำว่ามังกรทองเล่นน้ำเพื่อเป็นการนำสิ่งดีๆนะครับไหลไปกับสายแม่น้ำก็คือในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีรถยังไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับสมัยก่อนเดินนะครับนะ ก็จะนำสิ่งดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรอะความสิริมงคลความมั่งคั่งยั่งยืนอะไรเนี่ยไปกับสายน้ำนะครับนะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็พอเข้าใจหรือยังนะครับนะมังกรทองนครสวรรค์เนี่ย ผมพูดเลยนะ สวยกว่าที่ใดนะครับชุมแสงก็สวยนะครับนครสวรรค์ก็สวยพอๆกันนะครับผมก็ชอบทั้งคู่นะครับผมไม่ได้รังเกียจเลยนะครับแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบไงมังกรสิงโตเฮ้ยมึงจะชอบไปทำไมวะอันนั้นก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของพวกกูกูชอบแบบนี้มึงไม่ชอบก็เรื่องของมึงผมพูดถูกไหมท่านผู้ชมคนเราอ่ะมันมีความชอบมันมีความเชื่อความศรัทธาความอะไรต่างๆไม่เหมือนกันนะครับนะท่านผู้ชมจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยผมวางแผนไว้แล้วว่าจะมาดูมังกรทองนครสวรรค์ลงเล่นน้ำให้ได้ ถ้าถึงปีหน้าปีนั้นเนี่ยนะครับปี 69 ผมจะถ่ายมาลง YouTube และลงเฟซด้วยนะครับ แล้วก็ จะ ขอให้คลิปนี้นะครับพูดล่วงหน้าไว้หลายเดือนมากกว่าจะถึงนะครับนะ ขอให้คลิปนี้ถึงล้านถึงพันถึงหมื่นเลยนะครับนะเพราะว่าบางคนไม่เคยเห็นมังกรลงเล่นน้ำที่นครสวรรค์เลยผมเกิดมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็อยากเห็นสักครั้งในชีวิตก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ไปอย่างน้อยเราได้รู้ว่าอ๋อมังกรทองเขาลงน้ำแบบนี้ โดยผมวางแผนนะครับว่า ผมวางแผนนะครับนะมังกรลงเล่นน้ำใช่ไหมผมก็จะอยู่รอบๆตัวมังกรอ่ะสมมติว่ามังกรพันเป็นรูปวงกลมเนี่ยนะครับนะผมก็จะยืนอยู่ข้างๆตัวมังกรนะครับแล้วผมก็จะถ่าย แห่กลางวันเนี่ยมังกรจะพ่นน้ำถ้าแห่กลางคืนจะพ่นไฟนะครับที่เขาจุดประทัดขึ้นฟ้าปังปังปังอะไรเนี่ยเป็นพลุนะครับจุดขึ้นฟ้าปังปังอะไรเนี่ยนะครับนะมันเป็นสีสันปีนี้ก็ผีเสื้อนะครับนะปีหน้าจะเป็นปีอะไรก็ต้องมารอลุ้นกันโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่อยากจะมาพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับนะในเรื่องของบางอย่างเนาะนะครับโอเค ก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจกันนะครับวันนี้ไม่มีประเด็นอะไรเลยนอกจากสิงโตโดดแท่นแล้วก็มังกรทองแค่นั้นเองและองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งผมนับถือไหมผมนับถือนะครับ ผมนับถือนะครับแต่ว่า คือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะไม่กินเนื้อนะครับเนื้อวัวเนื้อควายอะไรเนี่ยเพราะเขาบอกว่านะครับเพราะเขาบอกว่า คือถ้ากินเนื้อเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปกิน เนื้อควายที่เป็นพ่อขององค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงไหมแต่น่าจะจริงแค่50-50 เนาะนะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าเรานับถือได้ไหมได้ เรากินเนื้อได้ไหมสำหรับผมผมก็มองว่า มันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นน่ะคือถ้าคนนับถือจริงๆเนี่ยเขาจะไม่กินเลยนะครับนะผมนับถือหมดอะว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเจ้าแม่กวนอิม องค์อะไรต่างๆเนี่ยผมนับถือหมดนะครับนะ หลวงปู่หลวงพ่ออะไรต่างๆเนี่ยผมนับถือหมดเลย นะครับนะโอเครู้สึกว่าเหมือนมีรถไฟมานะครับไม่รู้ว่าเป็น638หรือเปล่า ตอนนี้ สองทุ่มสิบสี่ แบตก็เหลือ 84% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอถ่ายรถไฟกัน พอเราถ่ายรถไฟเสร็จปั๊บเราจะปิดคลิปไปชาร์จแบตนะครับแล้วก็ลงคลิปแล้วก็นอนนะฮะ โอเค อ๋อ ระหว่างที่ เฮ้ยรำคาญเสียงรถเว้ยเสียงรถดังมากนะครับ ก็ระหว่างที่รอรถมาเนี่ยนะครับผมประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่า ฮาร์ทบีทตีแผ่ซีซั่น3เนี่ยจะเป็น EP ที่เดือดนะครับนะจะเป็นเดือดมากๆกว่าซีซั่น1และ2นะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ผมทำ EP แรกๆเนี่ยนะครับซีซั่น3เนี่ยมันมีแต่ประเด็นที่เดือดๆทั้งนั้นนะครับนะวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เดือดอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา นะครับ โอเคก็อย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้กันตรงที่เราถ่ายฮาร์ทบีทตีแผ่ นะครับ ผมจะถ่ายอยู่2จุดหลักๆนะครับก็คือตรงป้ายตรงนู้นแล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับนะโอเคก็อย่างที่ผมเล่าไปเนาะนะครับ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เราต้องมีการฝึกฝนมาก่อนอ่ะเนี่ยอย่างขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเขาต้องมีการฝึกฝนมาก่อนไม่ใช่ว่าเราจะขับเป็นเลยนะครับ จากที่เราขับอ่อนๆเนี่ยเราอาจจะขับแข็งนะครับนะแต่เวลาขับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไฟเนี่ยอะรถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับนะอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับนะ ก็อย่างว่าแหละนะครับนะโอเครถไฟมาพอดีนะครับ เวลาสิงโตหรือมังกรเนี่ยกว่าที่เขาจะแสดงในงานต่างๆได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะแสดงได้เลยนะครับเขาต้องมีการฝึกฝนมาก่อนนะครับนะ แหมเปิดไฟกระพริบด้วยนะฮะเขาต้องมีการฝึกฝนมาก่อนนะครับอย่างสิงโตโดดแท่นต่อตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาเล่นในงานเลยไม่ได้นะ ก่อนที่งานจะเริ่มเนี่ยสมมุติว่าสัก1เดือนเนี่ยเขาต้องมีการซ้อมนะครับเพื่อให้มันเป๊ะเพื่อให้ไม่มีการพลาดนะครับอย่างที่บอกอะ ถ้าอยู่ชุมแสงใช่ไหมลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงทำได้ทุกคนเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ป่าน้ำโพทำได้หมดนะครับเพราะมีความศรัทธาความจริงใจมีความนับถือ นะครับนะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงนะครับ เราไม่สามารถให้คนร้อยคนพันคนทั่วโลกเนี่ยมาเชื่อเราคนเดียวได้ 100% นอกจากเขาเห็นกับตาเอง นะครับนะโอเค วันนี้ก็มีเรื่องพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับอย่างผมเนี่ยกว่าที่จะมาถ่ายอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนแรกผมถ่ายแนวตั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแนวนอนปกตินะครับเพราะเวลาที่เขาถ่ายรถไฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถ่ายแนวนอนนะครับนะไม่ถ่ายแนวตั้งนะครับนะ แนวตั้งน้อยมากนะครับแต่ส่วนใหญ่จะถ่ายแนวนอนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้าย638กันไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะก็เหลืออีกประมาณ 6-7 วันเราจะเดินทางกัน นะครับนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้าย638กันนะครับ QSY นะฮะหมายเลขอะไรฮะบางทีก็มาถ่ายฮาร์ทบีทตีแผ่เจอรถไฟมั่งไม่เจอรถไฟมั่งนะครับ โอเค มา ปิดท้ายด้วย 638 ดูซิใช่ 638 ไหม ไม่ใช่ก็ต้องใช่แล้วแหละ หมายเลขอะไรครับว่ามา อยู่ให้ห่างจากเส้นสีเหลืองนะ อย่ายืนล้ำเส้นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมผมเตือนไว้ก่อนนะ โอเค ปิดท้าย 638 หมายเลขอะไร 5247 ด่วนดำ 638 นะฮะ ปิดท้ายวันนี้ด้วย 638 ครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ และเจอกัน Let's go.